โอ้ย ได้กระเป๋าดูดเรียกทรัพย์ดีๆรวยมาแล้วนี่ ต่อไปนี่ เฮาสิต้องเฮงเฮง รวยรวย มีเงินใส่บ่ขาดกระเป๋าแน่นอนเลย
พ่อจ๋าสองเดือนก่อนนี่มีคนมาทวงหนี้พ่อแล้วพ่อบอกว่าบ่มีตังค์ แล้วเมื่อวานนี่เขาก็มาทวงอีกพ่อบอกว่าบ่มีอีก เพราะว่าหยังอ่ะพ่อ
ก็เพราะว่าคนเฮาเนี่ยเว้าคำใดน่ะมันต้องเป็นคำนั้นน่ะลูก
อืมแล้วเป็นหยังหมู่เมียแต่ละคนเนี่ยคือมีเฮียนหลังใหญ่ๆแท้ แต่ว่าเป็นหยัง เฮียนเฮาคือหลังน้อยแท้
ก็เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีตังค์
แล้วเฮ็ดจั่งใดอะถึงเฮาสิมีตังค์
ลูกมียาก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ใหญ่ขึ้นน่ะ สิได้เฮ็ดงานดีๆมีตังค์ใช้หลายๆน่ะลูก
แล้วเป็นหยัง ตอนพ่อน้อยๆนี่ พ่อคือบ่ตั้งใจเรียน
เอาไอ้ยิน เห็นว่าสิไปธุระเฮียนพยาบาลยังไม่ได้ไปอยู่บ่
อ๋อ กำลังว่าสิไปพอดีญาติที่รักพอดีไอ้ทั้งไปรษณีย์เพิ่นเอากระเป๋าดีๆดูดเรียกทรัพย์มาส่งอ่ะนะ
เอาไอ้ยิน ไอ้ยินพกรูปแจงไว้ในกระเป๋าเงินนำอยู่บ่
อ๋อแม่นจ้าที่รัก เพราะว่าย่ามเกิดปัญหาอิหยังขึ้นเนี่ย อ้ายเนี่ยมักเบิ่งรูปแจง แล้วปัญหาหนักหนาอิหยังเนี่ยมันสิค่อยๆจางลงจางลงหายไปเลยนะนะ
แสดงว่าไอ้ยินฮักแจงหลายแม่นบ่
อ๋อเออ คือว่า ยามเกิดปัญหาอิหยังเนี่ย อ้ายมักเบิ่งรูปแจง แล้วก็เว้ากับเจ้าของว่า มันสิมีปัญหาอิหยังหนักหนากว่านี้อีก ไปแล้วเด้อ
จ้ะ เอ้า มันหลอกด่ากูตัวนี้ เพ้อบ่ได้เลย กัดกูตลอด กลับมา มึงเจอดีแน่ บักหัวล้าน
ผา โอ้ยไอ้ผาปวดแขว จูบให้แน่
เศร้าแล้วบ่
เศร้าแล้ว โอ้โอ้มันไหลลงมาคอ จูบให้แน่
เศร้าแล้วบ่
เศร้าแล้ว
โอ้โหยมึงนี่สุดยอดอีหลีบักผา หมอเทวดาแท้ๆ จุบมองใดเศร้ามองนั่น รักษาให้กูแน่ตี้ นี่ กูเป็นโรคที่สะดวงสวรรค์แดกดากนี่จุบให้กูนะเอ้า
อีแก ไอ้เหี้ยของอ้ายได้ยิน ผัวเมียเอาจูจีกันไปใส่เข้าไปไป
เอ้า บักข้าเนี่ยกูซาเอาข่าวดีมาบอกมึงแล้วเสียงอะไรกูยังยังเนี่ย
ข้าวดียัง
เอ้า ก่อนผู้ใหญ่บ้านอ่ะเขาให้กูมาตามมึงไปพบด่วน เขาบอกว่าเขาสิให้มึงรับตำแหน่งผู้ซอย
อีหลีดิ
เออ
ไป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 สั่นไป เดี๋ยว ฝากกลับเด้อ ไปไปยังไหนล่ะ
อ๋อพอดีรถกูจอดอยู่หลังบ้านน่ะกูมาเข้าข้างหลังมานะมา
เออตามไป เอา ใส่บอกรถจอดอยู่หลังบ้าน
เออพอดีกูเลื่อมไปกูเพิ่งขึ้นได้ว่ารถกูจอดอยู่ปากซอยมามามา
เย้ เอา แล้วมาหลังเขาเฮียง ผมบ่หิวได้อ้าย มองหันกินแล้ว
ใครบอกมึงว่าจะมากินข้าว มากินเหล้าเว้ย มื้อนี้อ้ายเลี้ยงเองนั่งนั่งนั่ง
แล้ว ใส่บอกว่า ผู้ใหญ่เอิญไปหา
กูขี่ตัว คันบอกว่ามากินเหล้าน่ะเมียมึงกับเมียกูน่ะมันสิให้มาบ่
อ้ายนี่ กันล่อน ไล่สาราบ่เลิกเลยเนาะ
คันพี่สาระกับมาแมนกูล่ะเนาะ คือว่ามึงสิบ่กิน
กินดิ ของฟรีนี่ ไผก็มักคือกัน บ่ต้องเสียเวลาสั่งเหล้ามาโลด
ใจเย็นๆก่อนหาน้ำมาล้างคอจังหน่อยแน่ก่อน
อ่ะ
เฮ้ยบักยัน เอาน้ำมาล้างคอจังหน่อยแน่ด้วย มึงได้ยินบ่บักยันกูบอกว่าให้เอาน้ำมาล้างคอจังหน่อยแน่
ได้ยินอยู่ เสียวเป๊ปซี่หรือโคก
เอาโค้ก
เอาแบบขวดหรือกระป๋อง
เอาแบบขวด
เอาซีโร่หรือธรรมดา
เอาธรรมดาเว้ย
แบบห้าร้อยซีซีหรือพันซีซี
เอาบักข่าเนี่ยมันก็ถามไปตามน้ำค้านแบบนี้วะ สั้นกูเอาน้ำเปล่าก็แล้วกัน
เอาแบบแช่เย็นหรือบ่แช่เย็น
ขันมึงมาเลิกกวนตีนกูเด้อกูสิฟาดได้ไปกวาดจักบาทได้ละบักอดิต
ไม้กวาดพลาสติก หรือทางบอกข้าว
เอาบักสัตว์มึงไง
โอ้ยอย่ามาอย่ามา ใจเย็นก่อนไอ้ เอาเหล้ามาสุดหนึ่ง
เออก็แค่นั้น
มึงยังหูจักกูน้อยไป เมื่อก่อนเนี่ยกูย่างไปทางใดเนี่ยมีแต่คนยกมือกราบไหว้นะเว้ย
ฮะ เขาย่านอ้ายขนาดนั้นเลยบ่ นี่แสดงว่า แต่ก่อนนี่อ้ายเป็นนักเลงโตติ
บอกูเป็นพระ
สีเขียวตรงนี้นะลูก มุก เป็นอีหยังคือเฮ็ดหน้าตาแบบนั้น
กะไอ้ยินได้ละเอือแจง มาพายพาไปใส่กับบ่ฮู้แล้วก็มาตัวไปบ้านผู้ใหญ่
เอ้า ไอ้ยินก็บอกแย่จังสันคือกัน แล้วมุกฮู้ได้จังไดว่าไอ้ยินก็บักผาบ่ได้ไปเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
ก็พอดีมุกย่างสวนกับพ่อผู้ใหญ่ มุกก็ถามเล่าเล่าบอกว่าบ่ได้มาแล้วก็บ่ได้นัดผู้ใดทั้งสิ้นนำ โทรหาไอ้ผาก็บ่ได้แล้วบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำโทรหาไอ้ยินมึงละเอือแจง
ติดแล้ว
แม่แม่ วันดังอยู่พี่
บักหัวล้าน มือนี่มึงตายแน่ๆอืม